หนูมองกล้องรวมๆเราเนอะ
ครับพี่
อ่ะอ่ะวันนี้เป็นไงคะได้มาเป็น Horsemen เป็นแบบว่า NOWYOUSEEME ภาคใหม่เลย
ภาคใหม่ภาคสาม
อ่ารู้สึกไงบ้างคะแต่ละคนคำถามแรกคือร้อนไหมใครร้อนสุดคะ
เอ่อร้อนหมายถึงอากาศหรือหมายถึงตัวผมครับ
นี
ผมพูด
่
นี่
เล่นนะครับพูดเล่นนะครับ จริง ๆก็
ตาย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 ละ
<laughs> ตายตายงานนี้ตายแน่ล้อเล่นนะครับ
อ่ะหนังเขาก็ร้อนหนังเขาก็ร้อน
อ๋อหนังฮอตจริงครับ เรียกได้ว่าภาคนี้แบบจัดหนักจัดเต็มมากๆ ขอบคุณที่แบบว่าเชิญชวนพวกเรา PROXIE เป็นหนึ่งใน Hostmen Thailand ในวันนี้ละกันครับ ก็ตื่นเต้นดีใจมากเพราะว่าเราเองก็เคยดูทั้งสองภาคมาก่อนอะไรเงี้ยครับเรารู้สึกว่าภาค สาม ก็ค่อนข้างแบบว่าระยะ gap ในการที่แบบจะกลับมาภาค สาม ค่อนข้างห่างหายพอสมควรพอกลับมารู้สึกว่ามันมีความแบบยิ่งใหญ่ แล้วก็ความท้าทายแล้วก็ตื่นเต้นมากๆครับผม
อ่าแต่ละคนชอบอะไรยังไงบ้างอาชิชิชอบอะไรบ้าง
จริงๆภาพจำของเรื่องนี้เป็นเกี่ยวกับมายากล
อ่าครับ
รวมกับอาชญากรรมอยู่แล้ว แล้วคุณรู้สึกว่า คุณเป็นคนที่ดูมายากลแล้วงงทุกรอบว่ามันเกิดทำได้ไง ซึ่งมันจะมีซีนเอ้ยเออเออเออ
<laughs>
มีประมาณนี้ครับเป็น
ประมาณนี้
อ่าอย่างเช่นอันที่ปลดพันธนาการ
อ่าตอนที่อยู่ในน้ำภาคแรก
ที่อยู่ในน้ำ ใช่ภาคแรกอันนั้นคือคุณชอบมากที่สุดเพราะว่าคุณรู้สึกดูแล้วอึดอัดดีครับรู้สึกว่าเขาเก่งดีแล้วก็รู้สึกว่าเอ่อแต่ละคนมีความสามารถความถนัดแต่ละอย่างที่แตกต่างกันออกไป
อืม
แล้วอย่างอองลีล่ะเออ
ครับผมองนี้ชอบมายากลตั้งแต่เด็กอยู่แล้วแล้วก็
เออ
ด้วยความที่เป็นหนังมายากลเรายิ่งอินเข้าไปใหญ่แล้วก็เคยดูภาคหนึ่งภาคสองครับก็ตั้งตารอที่จะดูภาคสามมากๆเพราะว่าอย่างที่เขาบอกคือมันมีแบบ Gen Z ด้วยอะไรเงี้ยแล้วมันมีอะไรใหม่ๆมีกลใหม่ด้วยเห็นที่เขา spoil มานิดนึงก็อยากรู้ว่าเออกลใหม่ที่เขาบอกเนี่ยคือมันจะเป็นกลแบบไหนอะไรเงี้ย
อ่าใช่
อ่ะแล้วหนูก็ชอบเล่นโชว์มายากลได้ด้วย
นิดนึงครับนิดนึงนี่นี่ผมโชว์
อันนี้มามามานี่ไมค์กลแหวนไมค์กลแหวน
นี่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 
นี่มายากล
เอาซะ
เขามี
แหวน
หน่อยซะหน่อยซะหน่อย
ไมโคร
มายากลหากินเลย
อ่ะ
อ่า
โชว์หน่อย
ที่ยัง พี่ดูแหวนนะพี่ดูแหวนนะ
อ่ะดูแหวนดูแหวนครับ
อุ้ย
ประมาณนี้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 
ขอบคุณทุกคนที่ว้าวช่องนี้
<laughs>
ขอบคุณทุก
เย
นะครับ
คนที่มาให้วันนี้นะฮะ
้
เจ๋งมากเลย
ผมครับพี่
ว้าวไฮเลยล่ะ
ผม
เอาพี่กันล่ะพี่กันล่ะ
พี่การนะพี่การ
เออจริงๆผมมาชอบหลายซีนมากๆแต่มีซีนหนึ่งที่ผมรู้สึกตาตรึงก็คือเป็นซีนที่เป็นภาคสองครับตอนที่เขาแบบว่าต้องไปเอาเหมือนชิปอะไรเงี้ยครับผมซึ่งเขาต้องผ่านเครื่องสแกนซึ่งตอนนั้นรู้สึกว่ามันเป็นบางคนที่แบบทุกคนต้องทำงานเป็นทีมเวิร์กอะครับเพราะว่าถ้าคนคนใดคนหนึ่งคือพลาดปุ๊บแกว่าคือทุกคนจะโดนจับเลยทุกคนที่มันจะมีไพ่ที่ไว้ที่มือแล้วแบบสลับมือปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปไว้ที่หมวกบ้างไปไว้ที่แบบรองเท้าอะไรเงี้ยรู้สึกแบบซีนมันเป็นซีนที่แบบทำได้เจ๋งมากว่าเราว้าวมากๆอะไรเงี้ยครับ
อ่า อืม
ครับผมของคิมก็จริงๆแล้วอย่างที่บอกไปบนเอ่อบนเวทีครับคิมชอบกลที่เป็นแบบเกี่ยวกับเอ่อ hypnotize ครับการสะกดจิตอะไรครับแต่ว่านอกจากกลแล้วเนี่ยคิมจะชอบอย่างหนึงก็คือการหักมุมในเรื่องครับ
อืม
คือมันทำให้เราแบบตั้งแต่ภาคหนึ่งภาคสองมามันทำให้เราแบบเฮ้ยเดาไม่ถูกเลยว่าต่อไปจะเป็นยังไงหรือว่าใครจะหักหลังใครหรือเฮ้ย
อืม อืม
มันจะแบบพลิกล็อกยังไงซึ่งคิมว่าภาคสามเนี่ยน่าจะหักมุมมากๆไม่ต่างกันเลยครับผมก็รอดูเหมือนกันครับผมเซอร์ไพรส์แน่ๆครับ
อ่ะฝากฝากถึงคนที่อาจจะแบบไม่ได้ดูภาคหนึ่งภาคสองแต่ดูภาคนี้ก็รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ได้ครับก็ฝากภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยนะครับผม NOWYOUSEEME ครับผมก็เป็นภาค
ครับผม
สาม แล้วนะครับอาชญากลปล้นโลกนะครับเรียกได้ว่าผมเชื่อว่าภาคเนี้ยต่อให้หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยดูภาคแรกหรือภาค สอง มาก่อนผมเชื่อว่าพอเราเริ่มจากภาค สาม จริงๆทุกคนก็น่าจะเข้าใจถึงบริบทตัวละครได้แล้วก็รู้สึกว่าภาคเนี้ยดีตรงที่ว่ามันจะมีกลุ่ม Generation Gen Z มาใหม่ด้วย
อ่า
ทำให้รู้สึกว่ามันแบบเข้ากับยุคสมัยของเราในปัจจุบันด้วยอะไรเงี้ยรู้สึกว่าน่าจะมีความหลากหลายความสดใหม่ความแบบเด็กหรือมันมีอะไรบางอย่างที่ต้องแบบงัดกลเม็ดกันมาในมายากลในหนังแน่นอนเรียกได้ว่าแบบภาคเนี้ยทุกคนน่าจะดูแล้วแบบนั่งไม่อยู่กับที่อะเพราะมันตื่นเต้นตลอดเฮ้ยสรุปแล้วใครจะมาเป็นทีมใครใครจะทรยศใครหรือเปล่าซึ่งแบบเหมือนเราดูไปเราก็ลุ้นไปว่าเอ๊ะคนไหนจะฝ่ายดีฝ่ายร้ายกันแน่ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามไปพร้อมๆกันนะครับสิบสามพฤศจิกายนนี้ครับผม
ต้อง
พี่กันดูอินมากเลยอะจำได้หมดเลยอ่ะ
ผมชอบผมชอบมายากลมากครับแบบชอบหนังที่เกี่ยวกับแนวแบบแบบว่ามีความแบบลี้ลับแล้วก็มีความแบบสืบสวนสอบสวนไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะค่ะ ถามถึงงานเลยค่ะเป็นไงบ้างเอ่ยงานงานสามคนงานสองคนเป็นไงบ้างเอ่ยค่ะ
ครับ อ่ะเอางานสามคนก่อนแล้วกัน วี โอ ซี ว่าไงครับ
สีผมไปไหนคะตอนนี้สี
ครับผม สีผมเหรอครับสีผมก็ที่จริงผมมี plan ที่จะเปลี่ยนเร็วๆนี้แล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย spoil นี่เลยเหรอ
พูดอีกแล้วเหรอพูดได้อีกแล้วเหรอเพื่อ
เปลี่ยนอีกแล้ว
แล้ว
อะไรนะเพื่ออะไรนะ
อะไรนะ
เพื่ออะไรหรือเปล่านะ
เพื่อ
ไม่เอ้ยฮันแน่
เฮ้ย
ไม่
ไม่ตัวเอง
ครับ
ไม่มีอะไรแล้วแต่ใจ
ไม่ไม่ไม่มีอะไรไม่มีอะไรครับแต่ก็อยากจะฝากอ่า วี โอ ซี นิดนึงครับผมตอนนี้อ่ามีซีรีส์ครับผมชื่อว่า Where Wanna Be ครับแล้วก็จะมีเพลงใหม่ด้วยชื่อว่า Where Wanna Be ก็อยากจะฝากไว้น่าจะใกล้เร็วๆนี้มากๆเลยครับก็อยากจะให้ทุกคนรอติดตามแล้วกันนะครับผมที่จริงมีวิกเตอร์ด้วยอีกคนหนึ่งแต่วันนี้วิกเตอร์เขาติดภารกิจ
ครับ
ครับผมใช่ครับ
ครับผม
ก็จะเห็นลุคใหม่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
เออคุณว่าไงเพื่อน
คุณเชื่อว่าลุคใหม่เราเห็นมากันตลอดตลอดอยู่แล้วใน วี โอ ซี ซึ่งอยากให้ทุกคนรอติดตามว่าเพลงใหม่ของเราเนี่ย มันจะออกมาในรูปแบบไหนเนื้อเพลงเป็นยังไงอะไรต่างๆ
ครับ
แล้วก็เรามีอีกหลายผลงานมากๆของ วี โอ ซี ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามดูครับ
อ่าฝั่งนี้ก็เป็นพี่ชายที่แสนดี
ครับ
ซิงเกิลเราเป็นไงบ้างเอ่ย
ของเราก็เป็น unit duo ครับ
อ่า
คิมกันครับผมก็ตอนนี้เป็นยังเป็น Pretty Girl พี่สาวคนสวยเหมือนเดิมครับก็ยังสามารถฟังเพลงพวกเราได้แล้วก็ทำ challenge ได้เรื่อยๆครับผมก็ใช้เป็นเสียงของพวกเราแล้วก็ติด hashtag Pretty Girl Challenge แค่นั้นเลยครับแล้วก็คิดว่าเร็วๆนี้จะมีซิงเกิล comeback หกคนด้วยแล้วก็จริงๆฝากน้องชายคนเล็กของผมอีกหนึ่งคนด้วยน้องกรณ์ของเรานะครับซึ่งวันนี้ก็ติดภารกิจเช่นกันซึ่งน้องกรณ์ก็เร็วๆนี้เดือนหน้าครับก็จะมีกร
ถูกต้อง ก่อน
Room แล้วสำหรับใครที่จองบัตรเรียบร้อยแล้วก็รอเจอน้องกรณ์ได้เลยเรียกได้ว่าแบบน้องกรณ์กำลังซุ่มซ้อมแล้วก็เตรียมแบบโชว์พิเศษพิเศษรอทุกคนอยู่ครับตอนนี้ผมเองก็ตื่นเต้นเพราะผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าโชว์ของน้องมีอะไรบ้างเพราะน้องก็ไม่ค่อย spoil เท่าไหร่น้องอยากให้แบบเซอร์ไพรส์มาดูคอนเสิร์ตน้องด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อาจจะมีมายากลอยู่ในนั้น
เฮ้ย
คือน้องเขาแอบไปซุ่มซ้อมโดยที่ไม่มีพวกเราเลยเหรอ
ใช่ครับ
ไม่บอก
คือเขาก็เก็บความลับของเราหลาย
เออไม่แอบบอก
เขาเก็บความลับเหมือน
อย่างเหมือนกัน
ความลับ
กันครับ
ใช่
ไงครับใช่
เราน้องแทบไม่บอกอะไรเลยครับรอบนี้น้องคงอยากเซอร์ไพรส์ทุกคนจริงกลัวแบบเราอาจจะหลุด spoil บอกของน้องหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
เปล่ากลัววันจริงเราหนีไม่ยอมไปดูเพราะรู้หมดแล้ว
ไม่เรามาดูเรามาดูน้องชายเราอยู่แล้ว
แต่ว่านั่นแหละค่ะช่วงนี้แยกกันแยกแยกกันทำงานสามบ้างสองบ้างหนึ่งบ้าง
อ่าใช่ครับแล้วก็อย่างที่บอกครับก็เดี๋ยวกำลังจะเตรียมปล่อยซิงเกิล comeback ครับผมในปลายปีนี้ครับก่อนคอนเสิร์ตแน่นอนเพื่อทุกคนจะได้แบบว่ามีเพลงใหม่ๆไปช่วยกัน
ถูกต้องครับ
encore ช่วยกันร้องช่วยกันเต้นในคอนเสิร์ต ยี่สิบสี่ มกราคม PROXIE The Third Concert ด้วยครับผม
อ่ะพูดถึงคอนเสิร์ตก็จัดคอนเสิร์ตให้หน่อยค่ะว่ามันจะมีได้เห็นอะไร ที่มาที่ไปทำไมมีกับต้นปีเลยยี่สิบสี่มกราเลย
เอ่อจริงๆเรารู้สึกว่าอาจจะเป็นด้วยถ้าพูดความความจริงนะครับต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยคือฮอค่อนข้างเป็นที่จับจ้อง
ลองยาก
ใช่ครับ
จับต้องของทุกๆคนมากๆเรื่องคิวซ้อมของพวกเราด้วยหรือว่าคิวอะไรใดๆเรารู้สึกว่าเราเลยอยากจะจัดช่วงที่มันหลังปีใหม่ไปประมาณหนึ่งก่อนเพราะผมเชื่อว่าคนน่าจะแบบต้องฉับอ่าใช้จับจ่ายเงินกันเนาะแบบไปท่องไปเที่ยวพักผ่อนพักผ่อนกันเราเลยรู้สึกว่าช่วงสิ้นปีกับช่วงต้นปีอ่ะเป็นช่วงที่ทุกคนอยากจะแบบออกไปใช้ชีวิตไปพักผ่อนกันก่อนหลังจากนั้นพอผ่านช่วงปีใหม่ไปสักระยะหนึ่งแล้วช่วงปลายปลายปีผมก็อยากให้ทุกคนแบบมาสนุกกันต่อมามีความสุขกันต่อกับพวกเรา PROXIE ในคอนเสิร์ตสามซึ่งคอนเสิร์ตสามรอบนี้ก็จะเป็นคอนเซปต์ใน Proxima B คือเล่าเกี่ยวกับว่าแบบเราจะได้เดินทางไว้ด้วยกันในแต่ละดวงดาว
นี่ไงต้องบอกว่าแบบพอปีใหม่ปุ๊บเลยพาทุกคนไปดาวดวงใหม่ไง
อ่าถูกต้องต้อนรับอะไรใหม่ๆครับผม
ไปค้นหาอะไรใหม่ๆใช่
ดาวดาวไหนอะอองลี
ก็มีอะไรนะดาวนาแม็กม
ว่าแล้วดาวนาแม็กต้องมา
ดาวีดาวใช่ มี
<laughs>
เยอะอะพี่
มันพูดพูดอะไรเยอะไม่ได้ครับมันมันจะ
มันพูด
spoil เยอะนะครับพี่พี่
ค่ะแต่โชกุนก็เต็มที่เนาะครั้งที่สาม
เต็มที่แน่นอนครับผมเพราะว่าคุณชอบคอนเซปต์ของคอนเสิร์ตมากเป็นความแบบเอเลี่ยนหน่อยๆแล้ว
ครับ
ใช่ใช่
ก็ คุณเห็นถึงสีสันแล้วก็ความแบบแปลกๆเสื้อผ้าแปลกๆอะไรของพวกเรามากเลยรู้สึกว่ามันแบบงดงามมากถ้าทุกคนยังไม่รู้ว่ามันแปลกขนาดไหนหรือว่ามันแบบเก๋ขนาดไหนไปให้ดูที่โปสเตอร์ของพวกเราได้เลยครับ
อ่า
ถูก
ผม
ถูกต้อง
ต้องครับ
เพราะเรามีเหมือนแบบพลังเป็นของตัวเองทั้งหกคน
ใช่ครับ
ใช่ครับ
บอกได้ยังคะว่าพลังแต่ละคนเป็น
บอก
จริงๆประกาศออกไป
อะไร
ได้
แล้วว่าแต่ละคนจะมีการควบคุมเหมือนคล้ายๆกับดวงดาวต่างๆเนี่ยครับผมคุณจะเป็นแบบว่าเอ่อควบควบคุมพวกพืชพันธุ์นานาดอกไม้อะไรประมาณนี้ครับผมใช่อองลีเป็นอะไรทรายปะ
ใช่
ไม่ใช่เป็นนักผจญภัย
โอเค เออ
นักผจญภัย
องลี feel เหมือนแบบพวกแบบ
ช็อตกันเองเว่า
โรบินฮูดอะไรเงี้ย feel แบบ
ก็เออเออ
คนที่แบบต่อสู้ได้ด้วยแบบด้วยแบบมือเปล่าเก่งๆอะไรเงี้ยครับความสามารถแบบเป็น survival ได้อะไรเงี้ย
ของพี่การพลังนี้ปะ
พี่กัน
ของผมเป็นนักดาบครับ
ข้างหน้า
อ๋อ
ใช่ครับ
ผมผมเป็นเอ่อมหาธาตุเหล็กไหลครับ
ยูโด เด็กนะ
เหล็กไหลครับผมเสก
จริงเหรอ
เป็นเหล็ก
เป็นเหล็กเป็นเหล็กครับเป็นเหล็กเป็นเหล็กอ่าเป็นเหล็ก
อ๋อ
ของวิกเตอร์กับกรก็จะเป็น
ใช่วิกเตอร์วิกเตอร์เป็นเหมือนไอ้นี่ปะ
วิกเตอร์เป็นเหมือน
วิกเตอร์เป็น feel เหมือนแบบ
แมลงป่อง
baby mon baby มอน
แมงแมงป่องอะใช่ปะเป็นเหมือน
หนามหนามหน่อย
scorpion scorpion
แมงป่อง scorpion scorpion
อะไรอย่างนั้นของกรเป็นอะไร
ก่อนเป็นจอมโจรคิด
ก่อนเป็นจอมโจร
ก็ใช่ถ้าทุกคน
ก็ก็ติดหล่อ
ไม่ใช่ไม่ใช่เอ้ยแต่
ก็ไปดูได้เลยเราเอา
ไม่
คนแซวเหมือนกันนะพี่ชาวีใส่สูทมาทำไม
ลงไปแล้ว
อ๋อกรเหรอไม่ผมว่ากรเป็นแบบ magic ปะกรน่าใช้แบบพลังแบบควบคุม
พี่ชาวีใส่สูทมันทำไมพี่ อ๋อใช่ใช่เป็น
อ๋อพลังเวทมนต์
นักเวท
เวทมนต์
เนี่ยเหรอ
มนต์นักเวทมนต์
อ่
ใช
เออ
อ๋อ่
า
ใช
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ชาวี
่
ไม่ใช่ชาวีเท่านั้นที่กรเป็น
ไม่ใช่พี่ชาวีใส่สูทมาทำไม
น้ำตากับมันเทพเหรอ
ที่ใส่สูทมาทำไม
อ่าแต่ว่าสนุกแน่นอน
สนุกครับสนุก
เรื่องแน่นอนครับ
ครับสนุกแน่นอนครับ
มันแน่นอนครับ
ค่ะ
นอกจากเรื่องแบบดวงดาวอะไรเงี้ยความพิเศษอื่นมันยังมีอีกไหมคะเพราะว่าจะคอนสามแล้วเนาะ
มีมีพี่ มีครับ
โอ้ยแน่นอนยังไงคอนสามก็ด้วยชงด้วยฉากด้วยอะไรหลายอย่างมันต้อง
แขกรับเชิญเนาะ
อลังการแขกเหรอครับอ
ไม่มีละ
ื
แขกรับเชิญก็จะมีเราจะเชิญทุกคนที่วันนั้นเข้ามาดูกันครับ
ม
แต่อันนี้ต้องเรียนเรียนแบบให้ทราบเลยว่าปีนี้เราไม่มี guest ครับผม
ใช
เพราะว่าเหมือนเหมือนเราอยากจะให้ทุกคนแบบโฟกัสที่
่ ตัวเรา
ที่ที่เราเป็นกลุ่มเป็นหลัก
แต่จริงๆปีนี้มีปีหน้ามี guest นะครับ
เอาเหรอเอาคอนเสิร์ต
เจสอะไรครับ
ว่าคอนเสิร์ตปีหน้า
สี่ไปแล้วเหรอ ปี
คอนเสิร์ต
อ่าหมายถึงแบบ
หน้า
สี่เหรอ
ปีนู้น
แบบไม่หมายถึง guest คือพี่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 ๆสื่อมวลชนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็แฟนๆ USER อะไรครับเพื่อนเพื่อนดัต
อ๋อไม่เป็นไร
T-Pop
ได้ดูทั้งหกคนก็ดีใจแล้วค่ะ
ไว้ขอบคุณครับ
โอ้แค่นี้ผมก็ชื่นใจแล้วครับพี่
อ่ะก็อ่ะฝากแฟนๆติดตามเลยค่ะก็ สิ้นปีแล้วเนาะถึงมีโปรเจกต์อะไรหรือแฟนๆเนี่ย
ได้ครับก็อันดับแรกฝากซิงเกิลรวมล่าสุดก่อนแล้วกันครับผมมีชื่อเพลงว่าดีอยู่แล้วที่ต้องลานะครับผมแล้วก็ฝากคอนเสิร์ตอีกรอบนึงแล้วกันนะครับ
ครับผม ดีแล้วต้องลา
PROXIE The Third Concert ครับ Proxima B นะครับผมก็จะมีทำการกดบัตรนะครับผมในวันที่ หก ธันวาคมนี้นะครับแล้วก็เราไปเจอกันในวันจริงวันที่ ยี่สิบสี่มกราคมนะครับที่
ยี่สิบสี่มกราคม
Impact Arena เมืองทองธานีนะครับแล้วก็ฝาก unit ของพวกเราทุกคนด้วยครับไม่ว่าจะเป็นน้องกรโซโล่ก็ตามนะครับของเอ่อคิมกัน Pretty Girl แล้วก็ วี โอ ซี Trouble แล้วก็ Where Wanna Be ของน้องๆที่จะกำลังจะ on air ในปีนี้ด้วยครับ
อันนี้ก็จะถามเรื่องพี่เซียนหลัง
เจนล่ะ
เส้นหลังครับ
อ่าล่าสุดเลยนี่นะล่าสุดเลย
โอ้ย โห
ทำไมมันจอยจังนะคะ
กระแสตอบรับดีอยู่นะรู้สึก
ซอยครับ ผม
เกินคาดเนาะเกินคาดมากครับ
เกินคาดแล้วพวกเรา
ใช่ใช่
PROXIE สนุกมากๆครับในการไปจับที่จริงเดี๋ยวเสร็จงานนี้งานนี้เดี๋ยวไป
เดี๋ยวต้องไปจับต่อแล้ว
ไปจับต่อ
ว่าจะไปสู่ปลาต่อแล้วครับ
ติดใจติดใจ
เอาเอาจริงๆนะตั้งแต่ผมแบบถ่ายคอนเทนต์มาส่วนใหญ่ผมผมอาจจะไม่ค่อยถนัดไอ้เรื่องที่แบบการตกแต่งทำขนมทำอาหารนะผมรู้สึกว่ามือผมเป็นคนแบบค่อนข้างหนักครับเวลาจับอะไรเหมือนจะหักไปตลอดเวลาแล้วรู้สึกว่าพอเราได้ไปสู่ปลาผมรู้สึกว่าผมมีอาชีพเสริมได้เลย
ใจครับ
สนุกมากต้องขอบคุณเพื่อนโน่ด้วยที่ช่วยสอนด้วยครับตอนแรกผมไม่รู้ว่าโน่รุ่นเดียวกันตอนแรกผมก็เรียกพี่โน่ใหญ่เลยแล้วเราก็คุยกันว่าโน่สรุปพี่อายุเท่าไหร่เขาบอกเฮ้ยเราเกิดปีเดียวกันนะบอกอ้าวเพื่อนโน่นี่เอง
ใช่ครับสู่ปลา
โทษนะพี่เซียนโน่เขาอายุหน้าแบบ
อาจจะเป็นเพราะพี่เขาไว้หนวดเขาแล้วพอ
ไม่เขาไว้หนวดครับเขาไว้หนวด
ไว้หนวดไว้
โน่
เขาแบบ
เราใช
หนวด
ไว้นวด
มีความเป็นแบบฝรั่งฝรั่งอาจจะดูโตอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วเป็นเพื่อนกันก็แบบเขาช่วยสอนเทคนิคจับปลาด้วยนี่เป็นครั้งแรกของเมืองเราหกคนเลยที่แบบ
่ ใช่
ใช่ครับ
ได้ลงบ่อได้จับปลาจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่
อุ๊ยมันมหัศจรรย์มันมหัศจรรย์จริงๆนะอยากให้ทุกคนได้ไปดูอย่างปลาไหลป่ะถ้าปิดตาปุ๊บมันจะนิ่งเลย
เออ
มันจะ
ใช่
ใช่
ไม่ตกใจถ้าจับตัวปุ๊บมันจะปุ๊บมันจะไหลไปเลยใช่
ใช่
ต้องปิดตาน้องด้วยใช่ครับ
ปลาไหลมีตาด้วยเหรอคะ
มันจะมีตาอยู่ข้างๆคือถ้า
มันจะมีตาอยู่ข้างๆแต่ว่า
ถ้ามันถ้ากดกดหัวมันมันจะไม่ตกใจใช่มันจะเป็นการแบบไม่ตกใจอะไรเงี้ยแต่จับตัวปุ๊บมันจะไหลไปเลย
มันมันกลืน ใช่ใช่
อยากให้ทุกคนลองไปลองไปดู
ลองไปลองไปจับปลาดู
ผมว่ามันเป็นประสบการณ์
ปลาดู
<laughs> ลองไปจับปลาดู
ปลาไหล
มันเป็นประสบการณ์ที่ดีนะทุกคนอาจจะกลัวแบบว่าโคลนอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่จริงมัน
อ่าอุ้ยแต่มันสนุกมันสนุก
สนุกครับผม
สนุกสนุกครับ
โคลนมันเย็นด้วยแหละครับก็เลยแบบ
โชกุนละอ่ะแชร์
ช่วย balance
เย็นเหรอ
หน่อย โชกุนแชร์หน่อยมันม่วนยังไงบ้าง
ครับคุณก็รู้สึกว่า คือแอบตกใจเพราะว่า แบบแต่ละตัวคือดิ้นมากปลาแต่ละตัวแต่ว่า
สุด
อืม
แต่ละตัวจะมีทริคที่แตกต่างกันออกไปอย่างปลานิลก็ต้องจับหาง
ใช่ใช่ครับ
ๆอันตรายนะปลานิล
ขึ้นมา
ห้าม
เพราะว่าข้างล่าง
ปลานิลเขา
ห้ามจับ
มีแง่ง
มีเกล็ดที่
มันมีแง่งมีเกล็ด
เออ
ใช
มันทิ่มได้ครับ
แห่ลมสามารถทิ่มมือได้ก็จับหางหรือถ้าถ้าเป็นปลาอะไรนะปลาไหล
ปลาไหล
ก็จับต้องปิดตามัน
กดที่หัว
ใช่
ปลาไหลหรือปลาดุกปลาดุก
มี มี เออปลาดุกปลาดุกไม่ใช่
มันคือปลาดุกปะ
ปลาดุกปลาดุกปลาดุก
ปลาเออไม่ใช่ปลาไหลปลาดุกปลาดุกมีกุ้งด้วยนะมีกุ้งมีใดๆ
ใช่ มีกุ้งมีปูด้วย
ปลามันมีหลายอย่างมันมีหลาย
ด้วย
อ่าปลาฉลามวันนี้จับมาไงอ่ะเล่าหน่อย
อย่างครับ
ไม่มีเราเล่นครับผม
อาจจะยังครับ
ใช่ครับก็สนุกดีแล้วก็เหมือนแบบมาทำอาหารกินกันครับผมใครยังไม่ได้ดูก็ฝากไปดูด้วยครับเซียนหลัง
ใช่
ใช่ครับเฮ็ดอย่างเส้นรัง
ก็ฝากติดตามเนาะอันนี้เนาะ
ครับผม
ใช่ครับ
แล้วเราแบบได้ชิมแบบฝีมือพี่เซียนหรั่งอย่างเงี้ยมันสมคำล่ำลือไหมอะคะ
สมความร่ำลือ
อร่อย
เด็ด
ครับผม
มาก
มาก
อร่อยอร่อย
จริง
อร่อย
อร่อย
มากครับ
มากๆเลยครับ
มากครับพี่เขากำมาเลย กำมาเลย
กำอะไรครับ
อูมามิมาเลย
<laughs> ไม่กำเรียกว่ากำวัตถุดิบชั้นดี
ชั้นดีนะครับผมใส่โป๊ะ
นี่ ขาดสิ่งนี้ไปไม่ได้อร่อย
ไม่แต่เพื่อนโน่เขาบอกไว้ครับสิ่งสำคัญคือมันอยู่ที่สถานที่แล้วก็ผู้คนที่ร่วมโต๊ะด้วยกันครับมันยิ่ง่ทำให้แบบบรรยากาศแล้วก็อาหารมันอร่อยยิ่งขึ้นครับ
อร่อย สถานที่ ใช
อยู่ที่ไว้
ใช่
ใช
vibes ของวันนั้น
่
ไว
ด้วยอะไรเงี้ยครับใช่
อ่ะอ่ะเดี๋ยววันเดี๋ยวรอติดตามนะคะ
ได้เลยครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับครับผม
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ฝากภาพยนตร์ด้วยนะครับ NOWYOUSEEME นะครับ
ครับผม Now you don't.